ห้าราศีที่มีความโดดเด่นในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านทั้งนั้นทั้งหมดห้าราศีนี้ เรามาดูซิว่ามีราศีอะไรกันบ้าง ภายในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ในห้าราศีนี้ดวงจะดีหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในด้านของการงานก็ดี การเงินก็ดีจะมีตามมาเพราะฉะนั้น ทั้งหมดห้าราศีที่เราจะกล่าวนี้นั้น ให้ท่านเข้ามารับฟังกันได้ ในช่วงนี้ราศีที่ห้านั่นก็คือ ราศีพฤษภท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่เคยมี ท่านก็จะมามีในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครไว้ ในช่วงนี้ท่านจะได้ข่าวดีจะมีคนมาบอกให้ท่านไปทำงาน ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้น จะมีจุดยืนที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าท่านจะทำอะไร หรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านจะทำได้ และเป็นคนที่ชอบทำอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของเดือนนี้แต่ท่านก็ไม่ตกใจ เพราะว่าท่านมีรายรับอยู่พร้อมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ในเรื่องของการงานการเงินนั้นก็จะอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของ เดือนเมษายนนี้นั้น นับว่ามีโชคมีลาภแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มี ในช่วงของเทศกาลอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีการชิงดีชิงเด่น นั่นก็หมายถึงว่าแย่งแควนกันหรือว่าอยากจะพบปะอะไรกันในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานการเงิน ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้บางท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งหรืออาจจะไปสัญจรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำบางทีก็ไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ ถือว่าท่านออกไปแล้วก็ประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านพูดท่านคุยอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตาท่านในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าหากว่าท่านจะเอ่ยปากขอร้องกับใคร ในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านก็พอมีอยู่บ้าง ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าดวงของท่านนั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนต่อมาเรามาดูอันดับที่สี่กันบ้าง นั่นก็คือราศีเมถุนท่านใด ที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นในเรื่องของการเงินการเงินชาวราศีเมถุนนั้นจะมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆท่านจะมีจ่ายโน่นจ่ายนี่หรือว่าจ่ายสิ่งของที่ท่านต้องใช้และสิ่งของที่ท่านต้องเตรียมเข้าไว้ในช่วงนี้ นั่นก็คือในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองชาวราศีเมถุนนั้นจะมีการใช้อย่างมากมายในช่วงของเดือนนี้ แต่ในเรื่องของรายรับก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของจ่ายของจ่ายอะไรในช่วงของวันนี้แต่ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้แต่ในเรื่องของการทำมาหากินตาม พื้นบ้านของเรานั่นก็คือชาวราศีเมถุนท่านจะมีคนเข้ามาติดต่อท่านอีกมากมายให้ท่านไปถมดินหรือว่าให้ท่านไปทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีผลดีมีผลสำเร็จเกิดขึ้นในท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้หรือจะทำการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาให้ท่านใช้บริการอีกมากมายการเงินการทองก็ถือว่าดีจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอยู่ท่านจะ ทำอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือน เมษายนนี้ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าโดดเด่นดวงของท่านนั้นจะมีความพุ่งอย่างแรงจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นประสบกับสิ่งที่ดีๆในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จบางคนได้ออกไปนอกสถานที่หรือว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้น จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไรก็จะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีจึงมีเงินตามมาเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้ดวงของท่านจะดีอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านอยู่เรื่อยๆท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้นไม่ว่าท่านจะ ประกอบกิจการลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้เดือนนี้จะดีกับชาวราศีเมถุนทางนั้นนี่ก็คือราศี ที่สี่ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่สามกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ใน ราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินที่ท่านทำได้นั้นก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านทั้งนั้นท่านเป็นคนขยันเป็นคนบุกเบิกในเรื่องของการทำมาหากินท่านเป็นคนขยันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีทางนั้นการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎนั้นก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอมีไม่ขาดกระเป๋าทำท่านทำอะไรก็ย่อมจะมีผลดีและมีความสำเร็จนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นต่อมาเรามาดูอันดับที่สอง นั่นก็คือราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นับว่าโชคดี ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นท่านจะมีชื่อเสียงถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือการเป็นนักร้องเป็นโฆษกอะไรจะมีโชคมีลาภอย่างมากในช่วงของวันนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทางนั้นการงานก็ถือว่าหาง่ายการเงินก็ถือว่าไม่มีการสะดุดอะไรในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาดีชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับทำอะไรในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีโอกาสทองของท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังกันในช่วงของวันนี้ ต่อมาอีกหนึ่งราศีคือราศีที่หนึ่งราศีที่หนึ่งนั้นก็คือราศีกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นดวงของท่านจะดีท่านจะหยิบจับทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองการงานของท่านนั้นก็มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะได้งานทำที่ดีๆจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ตัวของท่านนั้นได้ดิบได้ดีในช่วงของเทศกาลในเรื่องของงานก็ดีเงินก็ดีมีตามมาเงินทองนั้นท่านถือว่าหาง่ายหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีกัน ในช่วงของวันที่หนึ่งนั้นก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ตั้งแต่วันที่หนึ่งจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมษจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสุขมีความโดดเด่น เกี่ยวกับในเรื่องของการงงการงานนี่ก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันเงินก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภหรือว่าดวงของท่านจะเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วยในช่วงของเดือนพฤษภาคมในช่วงของต้นต้นเดือนนี้ดวงของท่านจะดีมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี